สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันที่ สิบหก นะคะ วันจันทร์ที่ สิบหก มกรานะคะ เป็นวันแรกนะคะที่พี่เลียวมาอ่านพระคัมภีร์นะคะ ในรายการ สาม นาทีพระคัมภีร์ดีต่อใจนะคะ พี่เลียวไม่ได้หายไปไหนนะคะ และอย่างหนึ่งก็คือเป็นครั้งแรกของปีนี้ที่พี่เลียวมาอ่านพระคัมภีร์ เป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะ และขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้พระเจ้าอวยพรอยู่ในความรักของพระเจ้า แล้วก็ลึกซึ้งถึงชีวิตนิรันดร์นะคะ เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็คอยรับความรอดความปลอดภัยทั้งปีนะคะ วันนี้จะไม่เสียเวลานะคะ เรามาอ่านสุภาษิตบทที่สองนะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบห้ากันเลยนะคะ เรื่องของการแสวงหาของแสวงหาเรื่องของรางวัลของการแสวงหาปัญญานะคะ สุภาษิตบทที่สอง รางวัลของการแสวงหาปัญญาค่ะ บุตรชายของเราเอ๋ย ถ้าเราถ้าเจ้ารับคำของเราและสะสมคำบัญชาของเราไว้กับเจ้า กระทำหูของเจ้าให้ผึ่งเพื่อรับปัญญาและเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจ เออ ถ้าเจ้าร้องหาความรอบรู้ และเปล่งเสียงของเจ้าหาความเข้าใจ ถ้าเจ้าแสวงหาปัญญาดุจหาเงิน และเสาะปัญญาหาอย่างหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ นั่นแหละ เจ้า รอให้เสียงไปก่อนนะ ไลฟ์สดเลย เพราะว่าบ้านพี่เลียวเข้าเขตทหารเยอะนะ และเสาะหาปัญญาอย่างขุมทรัพย์ที่สอบที่ซ่อนไว้นั่นแหละเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้า และพบความรู้ของพระเจ้า เพราะพระเจ้าประทานปัญญา ความรู้และความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ พระองค์ทรงสละสมบัติปัญญาไว้ให้คนเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเป็นโล่ให้แก่ผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ ทรงรักษาระวังวิถีของความยุติธรรม และทรงสงวนทางของธรรมิชนของพระองค์ไว้ แล้วเจ้าจะเข้าใจความชอบธรรมและความยุติธรรม และความเที่ยงธรรม คือวิถีที่ดีที่สุดทุกสาย เพราะปัญญาจะเข้ามาในใจของเจ้า ความรู้จะเป็นที่ร่มรื่นแก่จิตวิญญาณของเจ้า และความรู้จะเป็นที่ร่มรื่นแก่จิตวิญญาณของเจ้า ความเฉลียวฉลาดจะคอยเฝ้าเจ้า ความเข้าใจจะระแวดระวังจับเจ้าไว้ เพื่อให้เจ้าพ้นจากความชั่วร้าย แห่งคนชั่วร้าย จากคนที่พูดตลบตะแลง ผู้ทอดทิ้งวิถีแห่งความเที่ยงธรรม เพื่อเดินไปในทางแห่งความมืด ผู้เป็นปีในการกระทำของความชั่วร้าย และปิติยินดีในการนั้น คือคนที่วิถีชีวิตของเขาล้วนแต่คดเคี้ยวทั้งสิ้น เป็นยังไงบ้างคะ พี่เลียวอ่านบทที่สองรางวัลของการแสวงหาปัญญาบทนี้นะคะ ได้บอกและหนุนใจเราว่าการแสวงหาปัญญาดีกว่าขุมทรัพย์นะคะ แล้วก็การแสวงหาความรู้จากพระเจ้าและพระคัมภีร์คือขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ทำให้